สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน ตามประกาศจริงๆแล้วเขาแจ้งว่าให้เปิดเรียน แต่เรายังไม่สามารถมารวมตัวเรียนด้วยกันได้นะคะ จึงต้องเรียนออนไลน์กันอย่างต่อเนื่องไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนทุกชั้นนะคะ ก็ยังคงเรียนออนไลน์กันอยู่ เรากลับมาเรียนกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะนั้นในวันนี้เราจะเรียนเรื่องกำเนิดพลายงาม หรือที่เป็นวรรณคดีนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของขุนช้างขุนแผน ให้นักเรียนฟังคลิปให้เข้าใจ ดูคลิปให้ต่อเนื่องนะคะ ครูสั่งงานอะไร ฟังให้ชัดเจน เพราะในวันจันทร์เราเรียนกัน2วิชานะคะนักเรียน ช่วงเช้าจะเป็นวิชาภาษาไทย ช่วงบ่ายจะเป็นวิชาการอ่าน ซึ่งรับผิดชอบโดยครูพัชรินทร์ทั้งวัน แต่ครูจะส่งคลิปครั้งเดียวในตอนเช้าแจ้งนักเรียนดังนี้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาหาความรู้จากคลิปนะคะ แล้วเรียนรู้ให้เข้าใจ มิใช่แค่ลงชื่อเข้าเรียนเท่านั้น นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายคลิปที่ครูให้ อ่านออกเสียงบทร้อยกรองที่ครูจะให้ไว้ท้ายคลิปเช่นกันสำหรับการอ่านออกเสียงจะเป็นชั่วโมงของวิชาการอ่านนะคะ ให้นักเรียนอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งบทอ่านนี้อยู่ในเนื้อเรื่องที่เรียน นักเรียนจะอ่านเว้นวรรคตอนถูกต้องหรือไม่ นั่นก็คือนักเรียนต้องดูคลิปให้เข้าใจนะคะ แล้วอ่านแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้อง โดยอ่านออกเสียงอัดคลิปส่งครู งานของนักเรียนจึงจะมี2งานด้วยกัน 1. ตอบคำถามจากเนื้อเรื่อง 2. อ่านออกเสียงบทร้อยกรอง อัดคลิป เป็นการส่งงานวิชาการอ่านนะคะ ดังนั้นงานที่จะส่งครูพัชรินในวันจันทร์ก็จะมีด้วยกัน2งานด้วยกันนะคะ ตอบแบบฝึกหัด5ข้อเนี่ย นักเรียนตอบลงในสมุด เขียนด้วยปากกา ตัวครึ่งบรรทัด ตัวอักษรให้สวยงาม เพราะเปิดเทอมนักเรียนต้องเอาสมุดเล่มนี้ส่งครูด้วยเพื่อเก็บคะแนนเป็นหลักฐานนะคะ แต่ถึงแม้นักเรียนจะส่งมาในเฟซครูก็เซฟไว้เรียบร้อยเช่นกัน แต่ครูต้องการเห็นงานตัวจริงที่นักเรียนส่งมาด้วย เปิดเทอมจึงต้องมีนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียน ฟังเนื้อเรื่องจากคลิปให้เข้าใจอย่าข้าม ย้ำว่าอย่าข้าม การเรียนออนไลน์จะประสบผลสำเร็จได้ คือต้องตั้งใจฟังให้เข้าใจ ตอบคำถามให้รู้เรื่องนะคะ อันนี้คือหัวใจของการเรียน และการเช็คชื่อสำคัญมากนะคะนักเรียน เพราะว่าเราจะให้เวลาเรียนกันเสมือนหนึ่งเปิดเทอมเหมือนนักเรียนมาเรียนโรงเรียนจริงๆนะคะ ก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียน ดูคลิปให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานตามที่ครูสั่งให้ครบนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน ดูแลสุขภาพ ป้องกันตนเองจากภัยโควิด ออกจากบ้านปิดแมส ล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เรียนกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
การเดินทางของพลายน้อย สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปฟังเรื่อง การเดินทางของพลายน้อย ที่กิ่งจะหยิบยกเหตุการณ์สำคัญของเรื่อง มาให้น้องๆฟังกันนะคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่น ฉันขอสารภาพกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าฉันเพิ่งรู้จักเสภาขุนช้างขุนแผน เมื่อ2-3 วันมานี่เอง เพราะกิ่งที่ทำให้ฉันรู้จักวรรณคดีเรื่องนี้ หากเธอไม่นำเสภาขุนช้างขุนแผนมาอ่านให้ฟัง ฉันก็คงพลาดโอกาสที่ดีไปอีกนาน ก่อนอื่น ฉันขอแนะนำกิ่งให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ กิ่งเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่ง บ้านของเธออยู่ห่างจากโรงเรียนไปเกือบ4 กิโลเมตร ข้างบ้านของกิ่งด้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ บ้านแต่ละหลังปลูกสร้างอย่างสวยงาม เลยจากบริเวณบ้านไปทางด้านทิศตะวันตก เป็นทุ่งนากว้างขวางสุดลูกหูลูกตา พ่อบอกกิ่งว่าอีกไม่นาน ทุ่งนาบริเวณนี้จะกลายเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรม เหมือนทุ่งนาบริเวณอื่นๆ เมื่อความเจริญเข้ามา ท้องทุ่งนาที่เคยเขียวขจีด้วยต้นข้าว ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นโรงงาน ชาวนาส่วนใหญ่ขายที่ดินให้แก่นายทุน และไม่ทำนาอีกต่อไป พ่อของกิ่งชอบขับเสภา โดยเฉพาะเสภาขุนช้างขุนแผน พ่อของกิ่งจำได้แทบทุกตอน แล้วพ่อก็สอนให้กิ่งขับเสภา พ่อย้ำกับเธอว่า
เราควรฝึกหัดสิ่งเหล่านี้ไว้บ้าง หากเราไม่เรียนรู้อีกไม่นานก็จะสูญหายไป
นี่เองที่เป็นเหตุผลที่กิ่งขับเสภาได้เก่งกว่านักเรียนคนอื่นๆ และจดจำเสภาขุนช้างขุนแผนได้หลายตอน ดังนั้นเมื่อถึงคราวที่เธอจะต้องนำเสนอวรรณคดี ให้สมาชิกในชมรมคนรักวรรณคดีได้ฟัง กิ่งจึงไม่กังวลใจเหมือนเจ้ากล้าว ลานร่มไม้บ่ายนั้นคึกคักไปด้วยเด็กๆ ทั้งที่เป็นสมาชิกชมรมคนรักวรรณคดี และนักเรียนที่สนใจ ข่าวการจัดกิจกรรม ช่วยกันอ่าน วานมาฟัง ของสมาชิกชมรมเป็นที่กล่าวขวัญไปทั้งโรงเรียน เมื่อคุณครูนำเรื่องนี้ไปเล่าหน้าแถวหลังเคารพธงชาติในเช้าวันหนึ่ง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาจัดกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังอีกครั้ง จึงมีผู้สนใจมากหน้าหลายตา สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องๆทุกคน ชมรมรักวรรณคดี ขอต้อนรับทุกท่าน สู่ลานร่มไม้อันร่มรื่นของเราด้วยความยินดีค่ะ เรามาดูกันว่า วันนี้กิ่งคนเก่งของเราจะนำเสนอวรรณคดีเรื่องอะไร ขอเชิญกิ่งเลยค่ะ สิ้นเสียงของปุ๊กเหล่าสมาชิกและผู้ฟังก็ปรบมือเสียงดังพร้อมๆกัน
เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไป เพราะอายคุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะ เดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว
กิ่งประเดิมด้วยการขับเสภาเสียงใส คล้ายจะบอกเป็นนัยๆว่าเธอกำลังจะนำเสนอวรรณคดีเรื่องอะไร เสียงขับเสภาของกิ่งไพเราะจับใจ ดึงดูดให้เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นในสนามเข้ามามุงดูเพิ่มขึ้นอีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องๆที่ได้ฟังผ่านไปเมื่อกี้นี้เป็นตอนหนึ่งของเสภาขุนช้างขุนแผนค่ะเป็นตอนที่ชื่อว่ากำเนิดพลายงามเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีที่คนไทยรู้จักกันแพร่หลายมากเรื่องหนึ่ง เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีเมื่อนานมาแล้วเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความรักสามเศร้าระหว่างขุนแผนนางวันทองและขุนช้างเรื่องราวของพวกเขาทั้งสามคนมีทั้งความสุขความเศร้าความรักและการพลัดพรากจากกัน เริ่มแรกในวัยเด็กขุนแผนนางวันทองและขุนช้างเป็นเพื่อนเล่นกันต่อมาเมื่อโตเป็นหนุ่มสาวก็กลายมาเป็นความรัก แต่ที่แย่ก็คือทั้งขุนแผนและขุนช้างทั้งคู่ต่างหลงรักนางวันทองด้วยกัน ต่อมาวันทองได้แต่งงานกับขุนแผนแต่โชคชะตาก็ผันผวนทำให้นางต้องตกเป็นเมียขุนช้าง วันหนึ่งขุนแผนกลับมาชิงตัววันทองไปจากขุนช้าง พากันไปใช้ชีวิตระหกระเหินอยู่ในป่าจนนางวันทองตั้งท้อง
ขุนแผนจึงเข้ามอบตัวเพราะมีคดีความ และต้องถูกจำคุก ระหว่างนั้นเอง ขุนช้างก็กลับมาฉุดนางวันทองไปเป็นเมียอีกครั้ง วันทองอยู่กับขุนช้างจนท้องแก่ และคลอดลูกออกมาชื่อพลายงาม
เป็นอย่างไรบ้างคะแค่เนื้อเรื่องย่อก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมคะต่อไปฉันจะยกบางช่วงของเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่มีความสำคัญของเรื่องมาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะถ้าเพื่อนๆคนใดท่องได้ก็เชิญท่องพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จากนั้นเธอก็เริ่มต้นอ่านเสภาขุนช้างขุนแผนตอนที่เตรียมมา ถ้าอย่างนั้นฉันขออ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ เริ่มจากบทนี้ที่พูดถึงเจ้าพลายงามที่เป็นลูกของขุนแผนกับนางวันทองกันก่อนนะคะ
แล้วทอดเตาเข้าไฟ ไม่ไข้เจ็บ ครั้นจะเก็บความกล่าวยาวหนักหนัง ค่อยกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงไว้ จนใหญ่มา กระทั่งอายุเจ้าได้9 ปี ไม่คลาดเคลื่อนเหมือนแม้นขุนแผนพ่อ เหลืองละอออวบอ้วนเป็นนวลสิง ทั้งจุกผมกลมกล่อมกระหม่อมดี ช่างพาทีช่อเลาะ พูดเพราะพราย
ต่อไปเป็นช่วงที่ขุนช้างหลอกล่อพลายงามเข้าไปในป่า เพื่อที่จะผลักตกเหวกันบ้างนะคะ
ขุนช้างเห็นเป็นทีไม่มีเพื่อน แกล้งชี้เชือนชักพาลงมาล่าง ให้ขี่หลังนั่งบ่าแล้วว่าพลาง ไปชมช้างกวางทรายมีหลายพัน ทั้งนกยูงฝูงหงส์มันลงเกลื่อน จับไก่เถื่อนมาเลี้ยงฟังเสียงขัน พูดให้เพลินเดินพลางกลางอารัน แกล้งให้มันดูแลฝูงแก่กา
เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าขุนช้างวางแผนร้ายขนาดไหน แต่คนดีผีคุ้ม เมื่อขุนช้างผลักพลายงามตกลงไปในเหวแล้ว ได้กลิ้งขอนไม้ลงไปทับ เพื่อฝังศพพลายงาม แต่ผีพรายรู้ทัน จึงไปรับขอนไม้เอาไว้ เดี๋ยวเราไปฟังกลอนกันบ้างนะคะ
ฝ่ายพี่พรายนายขุนแผนแค้นขุนช้าง อุตส่าห์ง้างค้อนใหญ่ ให้ขยื่ อน แล้วเป่าแก้แผลหายละลายเลือน เจ้าพลายเคลื่อนคลายฟื้นเหมือนตื่นนอน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ กำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆคนใดอยากพัก สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่าง เพื่อไปพบกับกิจกรรมคนไหนกันแน่ได้เลยค่ะ เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยวเราไปฟังเหตุการณ์สำคัญของเรื่องขุนช้างขุนแผนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เมื่อผีพรายลงมาช่วยพลายงามแล้ว จึงไปเข้าฝันนางวันทอง ให้เข้าไปรับพลายงามในป่า เดี๋ยวเราไปฟังกลอนกันบ้างนะคะ
นางวันทองร้องไห้จิตใจหาย กอดเจ้าพลายงามน้อยละห้อยให้ โอ้ลูกแก้วแววตาจะลาไป หนทางป่าข้าไม้พ่อไม่เคย จะเลี้ยวลงวงวอก ระหกระเหิน เจ้าจะเดินไปถูกหรือลูกเอ๋ย โอ้ยากเย็นเข็นใจ กระไรเลย เพราะกรรมเคยพรากสัตว์ ให้พลัดพราย เดี๋ยวนี้เล่าเจ้าจะพรากไปจากแม่ แม่จะแลเห็นใคร น่าใจหาย พลางสวมสอดกอดแอบไว้แนบกาย สะอื้นให้ไม่ไหว ฝ่ายน้ำตา
พลายงามร้องไห้เล่าให้แม่ฟังเรื่องที่ถูกขุนช้างทำร้าย นางจึงบอกความจริงกับพลายงาม จากนั้นพลายงามเดินทางไปหาย่าทองประศรีที่เมืองกาญจนบุรี เดี๋ยวเรามาฟังบทกลอนกันนะคะ
เห็นไก่เตี้ยเขี่ยคุยที่คุยไผ่ กระโชกไล่ลดเลี้ยวมันเปรียวเปลือง พบนกยูงฝูงใหญ่ ไร่กระพือ มันบินวือโห่ร้องคะนองใจ จนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยข้อให้ท้อแท้ คิดถึงแม่วันทองแล้วร้องไห้ พระสุริยาสายัณห์ลงไรไร เหมือนจิตใจเจ้าจะขาดลงร้อนร้อน